คุณเคยเห็นสุนัขที่ไม่ยอมทิ้งหลุมศพเจ้านายไหม แต่ครั้งนี้มันไม่ได้เห่าเพราะความคิดถึง เสียงเห่าคือตัวเตือนถึงบางอย่างที่น่าขนลุกสุดขีด เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดโลงศพความจริงที่อยู่ข้างในกลับทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านหลุมศพใหม่ เสียงหอนของสุนัขตัวหนึ่งดังสะท้อนไปทั่วสุสาน มันคือเจ้าทองดี สุนัขคู่ใจของผู้กองสมภพ ตั้งแต่วันฝังศพมันไม่ยอมไปไหน นอนเฝ้าอยู่ข้างหลุมศพทุกคืน คืนนี้เสียงเห่าของมันดังผิดปกติ เห่าไม่หยุดเห่าเหมือนพยายามบอกอะไรบางอย่าง จนรปภของสุสานต้องโทรแจ้งตำรวจเวรกลางคืน ร้อยตำรวจเอกปิยะมาถึงพร้อมแสงไฟฉาย เขามองเห็นเจ้าทองดีขุดดินข้างหลุม มันกัดเชือกผูกหลุมอย่างคลุ้มคลั่ง ขนของมันตั้งชันดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ปิยะสั่งให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันเปิดหลุม กลิ่นอับชื้นจากดินผสมกลิ่นเน่าจางๆลอยขึ้นมา เมื่อฝาโลงถูกเปิดออก แสงไฟฉายส่องไปข้างใน ร่างของผู้กองสมภพนอนนิ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนชะงัก คือมือของเขาถูกขึ้นมาชิดฝาโลง เล็บทั้งสิบข้างเต็มไปด้วยรอยข่วน และเลือดแห้งกรัง ปิยะถอยหลังไปหนึ่งก้าวหัวใจเต้นแรง ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงหอบหายใจของเจ้าทองดี และเสียงลมที่พัดใบไม้แห้งให้เสียดสีกันอย่างเย็นเยือก ผู้เชี่ยวชาญนิติเวชที่ถูกเรียกมาภายหลัง ก้มตรวจศพแล้วเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ เขาไม่ได้ตายตอนถูกฝัง เสียงพูดนั้นเบาแต่ชัดเจน ปิยะรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล ภาพในหัวของเขาเริ่มชัดขึ้น วันที่ฝังศพผู้กองถูกประกาศว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ไม่มีการชันสูตรเพราะทุกคนเชื่อว่าเขาจากไปอย่างสงบ แต่ตอนนี้ สภาพร่างที่เห็นกลับบอกอีกเรื่องหนึ่ง ภายในโลงยังมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด เศษไม้ถูกงัดออกจากด้านใน ราวกับมีใครพยายามตะโกนเรียกให้ช่วย แต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากสุนัขของเขาเอง เจ้าทองดีเห่าเสียงต่ำเดินวนรอบโลง ก่อนจะหยุดนิ่งมองสบตาปิยะ แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถามที่มนุษย์ไม่อาจตอบได้ ปิยะรู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขามองไปที่ร่างของผู้กองอีกครั้ง ริมฝีปากที่ซีดกลับมีรอยข่วนเล็กๆเหมือนพยายามพูดอะไรบางอย่าง ก่อนลมหายใจสุดท้ายจะขาดหายไปในความมืดของโลงศพนั้น ปิยะยืนตัวแข็งมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงก้องในหู เหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับทั้งที่อากาศรอบตัวหนาวเยือก เสียงสุนัขเห่าตะโกนก้องในความมืด เหมือนกำลังด่าทอคนที่ทำให้เจ้านายของมันต้องทรมาน แสงไฟฉายสั่นไหวในมือของปิยะ เงาโลงศพสะท้อนบนใบหน้าของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ยืนอยู่รอบๆไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด จนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากด้านหลัง พี่สมภพเขาเพิ่งทำคดีใหญ่ก่อนตายไม่กี่วัน เสียงของสารวัตรหญิงวารีสั่นเล็กน้อย เขาบอกว่าเจอหลักฐานสำคัญแต่ไม่ทันได้ส่งให้ใคร ปิยะหันมามองวารี เธอก้มหน้าพร้อมน้ำตาคลอ ฉันคิดว่าเขาเครียดเกินไปจนหัวใจวายแต่ตอนนี้ เสียงของเธอสั่นก่อนจะพูดไม่ออก เจ้าหน้าที่นิติเวชเปิดซองถุงมือใหม่ แล้วค่อยๆตรวจร่างผู้กองสมภพอย่างละเอียด แสงจากไฟฉายจับไปที่ข้อมือ มีรอยช้ำรูปนิ้วมือ และที่คอมีรอยแดงเหมือนถูกรัด นี่ไม่ใช่การตายธรรมชาติแน่ครับ เสียงนิติเวชพูดหนักแน่น ดูเหมือนเขาจะหมดสติแล้วฟื้นขึ้นมาในโลงก่อนสิ้นใจตาย คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบลง เสียงลมพัดผ่านอย่างแรง ดินที่ขุดขึ้นมากลับตกใส่โลงเหมือนเสียงสะอื้นของคนตาย ปิยะเดินไปใกล้ศพ เขามองใบหน้าของผู้กองสมภพอย่างละเอียด และเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครสังเกตมาก่อน ใต้เล็บมีเศษกระดาษขาวแผ่นเล็กๆติดอยู่ เขาค่อยๆดึงออกมา เป็นกระดาษที่เปื้อนเลือดและรอยข่วน ข้อความที่เขียนไว้มีเพียงไม่กี่คำ แต่ทำให้ทุกคนในที่นั้นขนลุก พวกมันยังอยู่ ทันทีที่อ่านข้อความจบ เจ้าทองดีก็เห่าดังลั่นจนสะเทือนทั้งสุสาน มันหันหน้าไปทางประตูเหล็กเก่าที่อยู่ไม่ไกล หางของมันตั้งชันดวงตาเพ่งไปยังความมืดเบื้องหน้า ปิยะรีบฉายไฟไปทางนั้น แสงสะท้อนกับวัตถุบางอย่างในเงา เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงหลังต้นไม้ใหญ่ เพียงเสี้ยววินาทีร่างนั้นหายไปในความมืด วารีตกใจร้อง มีคนอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อทุกคนวิ่งตามไปกลับไม่พบใคร มีเพียงรอยเท้าจางๆบนพื้นดินชื้น และกลิ่นบุหรี่จางๆที่ยังลอยอยู่ในอากาศ ปิยะยืนนิ่งสูดลมหายใจลึก เขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง การตายของผู้กองสมภพ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า เจ้าทองดีเดินกลับมาหาโลงศพ มันเห่าช้าๆเสียงต่ำสั่นสะท้าน ก่อนจะนั่งลงข้างร่างไร้วิญญาณของเจ้านาย แววตาของมันเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและโกรธแค้น สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ประตูเหล็กของสุสานส่งเสียงเอียดเหมือนมีใครผลัก ไฟฉายของเจ้าหน้าที่ดับวูบไปชั่วขณะ ทุกคนเงยหน้าขึ้นมองพร้อมกัน และในเงาความมืดนั้น ดูเหมือนจะมีเงาของใครบางคน ยืนมองพวกเขาอยู่เงียบๆ ก่อนจะหายลับไปพร้อมเสียงฝีเท้าเบาๆบนดินชื้น ปิยะกลืนน้ำลายลงคอ รู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้า เสียงขุดดินเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มาจากเจ้าทองดี เขาหันกลับไปทางโลงศพของผู้กองสมภพ ฝาโลงที่เปิดไว้ขยับเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างข้างในกำลังเคลื่อนไหวช้าๆ ปิยะถอยหลังไปสองก้าว หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก มือที่ถือไฟฉายเริ่มสั่น แสงที่ส่องไปยังโลงศพสะท้อนให้เห็นฝาไม้ที่ขยับเบาๆ เสียงครืดเบาๆดังขึ้นจากข้างใน ใครอยู่ในนั้น เสียงของเขาออกมาแผ่วเบาแต่สั่นสะท้าน ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงดินที่ตกกระทบโลงเป็นจังหวะ คล้ายเสียงเคาะเบาๆจากภายใน เจ้าทองดีเห่าลั่นอีกครั้ง กระโจนเข้าหาโลงศพร้องหอนอย่างเจ็บปวด ปิยะรีบคว้าไฟฉายส่องอีกครั้ง รอยขยับหายไปแต่ความรู้สึกเย็นเฉียบกลับแผ่ซ่านทั่วร่าง วารีกระซิบเบาๆข้างหูเขา หรือว่าเขายังไม่ไปไหน ปิยะหันมามองดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว และในขณะนั้นเองเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากใต้หลุม เสียงเหมือนลมหายใจช้าๆแผ่วๆ แต่ได้ยินชัดเจนในความเงียบของสุสาน ไม่มันเป็นไปไม่ได้ ปิยะพึมพำ เขาก้มลงมองในโลงอีกครั้ง ไฟฉายส่องให้เห็นร่างผู้กองสมภพที่ยังนอนนิ่ง แต่ตอนนี้ริมฝีปากของเขาอ้าออกเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ผมได้ยินเสียงคนครับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดออกมาพร้อมชี้ไปยังด้านในโลง ทุกคนก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดันจนหายใจไม่ออก วารีกลั้นหายใจ สมภพถ้านายยังอยู่บอกฉันที เธอพูดออกไปเบาๆ และทันใดนั้นเองเสียงเคาะดัง ตึกตึก สามครั้งถ้วนจากด้านใน เลือดในกายของทุกคนเย็นเฉียบ เจ้าทองดีร้องหอนยาวก่อนจะหมอบนิ่งกับพื้น ปิยะกัดฟันแน่นพยายามข่มความกลัว เขาโน้มตัวลงมองลึกเข้าไปในโลง ผู้กองคุณได้ยินผมไหม ไม่มีคำตอบ แต่กลิ่นบางอย่างเริ่มโชยขึ้นมา กลิ่นหวานผสมกลิ่นเน่าที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน และจากมุมปากของศพมีของเหลวสีดำค่อยๆไหลออกมา ปิยะรีบถอยหลังแทบล้ม วารีกรีดร้อง เจ้าหน้าที่อีกคนวิ่งไปเปิดไฟแรงขึ้น แสงส่องไปทั่วบริเวณโลง แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นกลับทำให้ขาแทบหมดแรง ริมฝีปากของผู้กองสมภพค่อยๆขยับ เหมือนออกเสียงคำบางคำ เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนเข้าใจ ช่วยด้วย เสียงนั้นแผ่วเหมือนลมผ่านลำคอ แต่มันดังพอที่จะทำให้ทุกคนยืนนิ่งเหมือนถูกสะกด เจ้าทองดีเห่าเสียงต่ำอีกครั้งแล้วหันไปมองด้านหลังสุสาน แสงไฟฉายสะท้อนกับบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น ชายคนหนึ่งในชุดสูทดำเดินออกมาช้าๆ ใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่สายตาคมเย็นจนทำให้ทุกคนขนลุก พวกคุณไม่ควรเปิดมัน เขาพูดเสียงเรียบ ปิยะขมวดคิ้ว คุณเป็นใคร ชายคนนั้นไม่ตอบ เขาเพียงก้มมองโลงศพแล้วถอนหายใจยาว เขายังไม่ควรตายวันนั้น แต่คนบางคนกลัวความจริงจะถูกเปิดเผย คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจทุกคน ปิยะก้าวเข้าไปอีกก้าว หมายความว่ายังไง ใครทำ ชายในชุดดำเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า คุณเองต่างหากที่ต้องหาคำตอบนั้น พูดจบเขาก็หันหลังเดินเข้าความมืด ก่อนร่างของเขาจะค่อยๆจางหายไป เหมือนละลายเข้าไปในเงา วารียืนตัวแข็งน้ำตาไหลไม่รู้ตัว ปิยะหันกลับไปมองในโลงอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นคือร่างของผู้กองสมภพหายไป มีเพียงรอยเลือดลากยาวออกไปทางแนวสุสานด้านหลัง และเสียงฝีเท้าหนักๆดังช้าๆในความมืดของค่ำคืนนั้น ปิยะชะงักงัน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เขาหันซ้ายหันขวาแสงไฟฉายในมือสั่นระริก รอยเลือดที่ลากยาวไปบนพื้นดินยังสด สะท้อนแสงแดงเข้มราวกับเพิ่งหยดออกมาจากบาดแผล ไม่นะ วารีกระซิบเสียงเบา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน เธอจับแขนปิยะไว้แน่น เมื่อกี้ร่างยังอยู่ในโลงแล้วตอนนี้ ปิยะตัดบท อย่าพูดตามผมมา เขาก็มองรอยเลือดที่ลากไปทางป่าด้านหลังสุสาน แต่ละก้าวเต็มไปด้วยเสียงใบไม้แห้งกรอบใต้เท้า ลมเริ่มแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนเสียงกระซิบของใครหลายคนแทรกอยู่ในอากาศ เย็นจัดจนแทบหายใจไม่ออก เจ้าทองดีเดินนำหน้าเห่าช้าๆ เสียงของมันต่ำและสั่น ราวกับรู้ดีว่าข้างหน้ามีบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรพบ ไฟฉายส่องไปยังแนวต้นไม้ ที่พื้นมีรอยเท้าขนาดใหญ่ ใหญ่เกินกว่าจะเป็นของคนธรรมดา และยังคงมีรอยเลือดหยดเป็นทาง นี่มันอะไรกันแน่ วารีพูดทั้งน้ำเสียงสั่น ทันใดนั้นเสียงแตกของกิ่งไม้ดังขึ้นจากด้านข้าง ปิยะหันไฟฉายไปทางนั้นทันที ในแสงไฟเขาเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนร่างคนแต่ไม่ใช่คน มันสูงเกินไปผิวซีดเหมือนขี้เถ้า ดวงตาดำสนิทไม่มีแวว และที่มือมีรอยเลือดเปรอะเปื้อนจนถึงข้อแขน ร่างนั้นเดินลากขาอย่างเชื่องช้า เสียงครืดของดินดังทุกครั้งที่มันขยับ วารีหายใจแรง ผู้กองสมภพนั่นใช่เขาไหม ปิยะไม่ตอบเขาส่องไฟฉายใส่หน้า และทันทีที่แสงส่องโดนดวงตาคู่นั้นก็สะท้อนแสงกลับ เหมือนตาของสัตว์ในความมืด ถอยไปปิยะตะโกน แต่ร่างนั้นกลับหยุดนิ่ง แล้วเงยหน้าช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าที่ทุกคนจำได้ดีผู้กองสมภพ แต่ดวงตาของเขาไร้ชีวิต ริมฝีปากมีคราบเลือดแห้ง และเสียงต่ำแหบแห้งหลุดออกมาจากลำคอ พวกมันฝังผมทั้งที่ยังหายใจ วารีกรีดร้องสุดเสียง เจ้าทองดีเห่าอย่างบ้าคลั่งกระโจนเข้าใส่ร่างนั้น เสียงปะทะดังสนั่นกลางป่ามืด ฝุ่นและเศษใบไม้ปลิวกระจาย ปิยะยกปืนขึ้นแต่มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ เขาเล็งแต่ไม่กล้ายิง หัวใจของเขาสั่นเพราะคนตรงหน้ายังเป็นผู้กองสมภพหัวหน้าที่เขาเคารพ ผมพยายามเคาะพยายามตะโกนแต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ร่างซีดนั้นเดินช้าๆเข้ามาใกล้ พวกมันปิดปากผมเพราะผมรู้ความจริง ความจริงอะไรปิยะตะโกนถาม แต่สิ่งที่ได้กลับคือเสียงหัวเราะต่ำๆหัวเราะที่ไม่เหมือนมนุษย์ ทุกอย่างเริ่มจากในสถานีจากคนที่นายไว้ใจที่สุด ก่อนที่เขาจะพูดจบร่างของสมภพก็ทรุดฮวบลง มือของเขาชี้ไปทางสุสานอีกครั้ง แล้วร่างทั้งร่างก็กลายเป็นฝุ่นดำลอยหายไปกับลม วารีทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก เจ้าทองดีนั่งนิ่งข้างหลุมดินเก่าๆที่อยู่ไม่ไกล มันจ้องไปยังพื้นอย่างไม่ละสายตา ปิยะเดินตามรอยที่ผู้กองชี้ไว้ ในเงามืดเขาเห็นโลงศพอีกใบ โลงศพที่ไม่มีชื่อไม่มีป้ายไม้ ฝาปิดด้วยผ้าขาวเก่าที่เปื้อนเลือดแห้ง เขาเดินเข้าไปช้าๆใช้ปลายปืนเขี่ยผ้าออก ใต้ผ้าขาวนั้นคือร่างของชายอีกคนในชุดเครื่องแบบตำรวจเช่นเดียวกัน แต่ใบหน้ากลับเหมือนผู้กองสมภพทุกประการ ราวกับมีคนสองคนในร่างเดียว ปิยะยืนนิ่ง เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู เจ้าทองดีร้องหอนยาวเหมือนคร่ำครวญให้กับสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ วารีมองร่างทั้งสองสายตาเต็มไปด้วยความสับสน ใครกันแน่ที่เราฝังวันนั้น ไม่มีใครตอบได้ ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เงาของต้นไม้เอ็นทับเข้าหากัน เหมือนกำลังปิดกั้นทางหนีทุกด้าน แล้วในความมืดเบื้องหน้า เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังมาจากใต้ดิน เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นจากใต้ดิน ทำให้ทุกคนหยุดหายใจในทันที ดินใต้เท้าเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังจะโผล่ขึ้นมาจากข้างล่าง ปิยะส่องไฟฉายไปยังพื้น แสงกระทบกับฝุ่นดินที่ค่อยๆขยับตัว กลายเป็นรอยแยกยาวตามแนวหลุมศพ เสียงครืดครืดดังสะท้อนจากใต้พื้น ทุกก้าวที่พวกเขาถอยหลัง เสียงนั้นยิ่งดังใกล้เข้ามา วารีจับแขนปิยะแน่น มันมันกำลังขึ้นมาใช่ไหม ปิยะไม่ตอบเขากำปืนแน่น เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้มแม้ลมจะหนาวจนแทบชา จู่ๆดินก็พุ่งกระจาย เศษไม้และหญ้าแห้งลอยขึ้นกลางอากาศ และจากหลุมที่แตกนั้น โผล่ขึ้นมาเป็นมือสีซีด นิ้วทั้งห้าขยุ้มดินแน่นขยับช้าๆเสียงกรอบแกรบของข้อต่อดังชัดในความเงียบ เจ้าทองดีเห่าดังลั่น ขนของมันตั้งชัน มันวิ่งวนรอบหลุมแต่ไม่กล้าเข้าใกล้ ปิยะส่องไฟไปยังหลุมที่เริ่มเปิดกว้างขึ้น มือข้างนั้นค่อยๆดันดินออก ตามมาด้วยแขนเสื้อเครื่องแบบสีกรมเก่าขาดุ่งริ่ง จนในที่สุดใบหน้าหนึ่งก็โผล่ขึ้นมา ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเลือดรอยข่วน และเป็นใบหน้าของผู้กองสมภพอีกคน วารีแทบทรุด พระเจ้ามีสองคนจริงๆ ดวงตาของศพเปิดกว้าง ขาวโพลนไม่มีแววชีวิต แต่ริมฝีปากกลับขยับขึ้นลง เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง ปิยะก้มลงฟังเสียงนั้นเบาแทบไม่ได้ยิน แต่เมื่อรวมกับเสียงลมที่พัดผ่านเขากลับได้ยินชัดเจน คนที่อยู่ในโลงไม่ใช่ฉัน หัวใจของปิยะหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขามองไปยังโลงอีกใบที่เปิดอยู่ก่อนหน้า ภาพร่างนั้นที่เพิ่งกลายเป็นฝุ่น อาจไม่ใช่ผู้กองสมภพตัวจริงเลย หมายความว่าไง ปิยะถามเสียงสั่น แต่เสียงที่ตอบกลับมาคือเสียงหัวเราะต่ำๆจากหลุม เขาปลอมตัวเขาเป็นคนในสถานี เสียงนั้นขาดหายเหลือเพียงเสียงหายใจแผ่วๆ ปิยะตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่อีกสองคนที่อยู่ใกล้ๆให้มาช่วย พวกเขารีบช่วยกันดึงร่างนั้นขึ้นจากหลุม ร่างเต็มไปด้วยดินเลือดและความเย็นจับหัวใจ เมื่อปิยะเปิดเสื้อเครื่องแบบออก ก็พบว่ามีแผ่นกระดาษเล็กๆซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อด้านใน เขาดึงออกมาอย่างระวัง บนกระดาษเขียนด้วยลายมือสั่นๆ หลักฐานอยู่ในห้องเก็บแฟ้มเก่าลิ้นชักที่สาม อย่าไว้ใจใครแม้แต่คนข้างกาย ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด กระสุนเฉียดผ่านแก้มของปิยะไปเพียงไม่กี่เซนติเมตร ทุกคนหันขวับไปยังทิศทางเสียง วารีกรีดร้อง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งล้มลงกับพื้นพร้อมเลือดที่ไหลจากอก และที่ต้นไม้ด้านหลัง ชายในชุดสูทดำเมื่อครู่ยืนถือปืนอยู่ในมือ แสงไฟฉายสะท้อนบนใบหน้าเย็นชา เขายกยิ้มเล็กน้อย ผมเตือนแล้วอย่าขุดมันขึ้นมา ปิยะเล็งปืนตอบทันที แกเป็นใครกันแน่ ชายคนนั้นหัวเราะในลำคอ แค่คนที่ทำตามคำสั่งของคนที่นายเรียกว่า หัวหน้า สิ้นคำพูดเขายิงอีกนัด กระสุนเฉียดหูของปิยะไป วารีรีบคว้าแขนเขาแล้ววิ่งหลบหลังต้นไม้ใหญ่ เสียงปืนดังตามมาติดๆเสียงสะท้อนทั่วสุสานเหมือนเสียงกรีดร้องของวิญญาณ เจ้าทองดีเห่าไม่หยุด มันพุ่งเข้าหาชายในชุดดำอย่างไม่กลัวตาย เสียงปืนดังอีกครั้ง ร่างของเจ้าทองดีทรุดลงกับพื้น เลือดไหลนองใต้ร่างเล็กๆนั้น วารีร้องให้สุดเสียง ปิยะมองภาพนั้นด้วยแววตาโกรธจัด เขาโผล่ออกจากที่กำบังยิงสวนกลับ กระสุนพุ่งเข้ากลางอกชายชุดดำอย่างจัง ร่างนั้นถอยหลังล้มลงข้างหลุมศพ แต่ก่อนจะสิ้นใจเขากลับยิ้มอีกครั้ง พวกนายยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสั่งฝังเขาทั้งเป็น เลือดไหลจากมุมปาก ไปถามหัวหน้าสถานีดูสิ ดวงตาของเขาค้างเปิด เสียงลมพัดแรงขึ้นจนไฟฉายดับวูบ บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดและดิน ปิยะยืนนิ่งใบหน้าซีดเผือด คำพูดสุดท้ายของชายคนนั้นก้องอยู่ในหัว หัวหน้าสถานี ชื่อที่ไม่ควรถูกเอ่ยออกมาในคืนนี้ แต่คำตอบทั้งหมดดูเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ในเงาความมืดที่ปกคลุมสุสาน เจ้าทองดีที่นอนแน่นิ่ง กลับขยับหางเบาๆแล้วเงยหน้าขึ้นจ้องไปยังหลุมศพอีกหลุมหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิด หลุมนั้นมีป้ายไม้เขียนไว้เพียงว่า ร้อยตำรวจโทปิยะ ลมเย็นยามรุ่งสางพัดผ่านสุสานเงียบ หมอกสีเทาลอยคลอเคลียเหนือหลุมศพ กลิ่นดินชื้นยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ ทุกอย่างสงบแต่เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความเย็นเยือก ปิยะยืนนิ่งอยู่ข้างหลุมศพ เสื้อของเขาเต็มไปด้วยคราบดินและเลือด สายตาเหม่อมองป้ายไม้ที่เขียนชื่อของตัวเอง ร้อยตำรวจโทปิยะ รอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นบนใบหน้า แต่ในดวงตากลับว่างเปล่า วารีเดินเข้ามาช้าๆ เสียงเท้าของเธอเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน เธอมาหยุดข้างๆปิยะ มือสั่นเมื่อเธอเอื้อมแตะไหล่ของเขา ปิยะเราออกไปจากที่นี่กันเถอะเรื่องนี้มันจบแล้ว เขาหันมามองช้าๆ รอยยิ้มของเขายังคงอยู่แต่ไม่มีแววชีวิต วารีเธอแน่ใจเหรือว่ามันจบแล้ว ก่อนที่เธอจะตอบ เจ้าทองดีที่บาดเจ็บนอนอยู่ใกล้ๆก็เริ่มส่งเสียงหงิงเบาๆ มันค่อยๆลุกขึ้น เดินวนรอบหลุมศพของปิยะ แล้วจ้องมองเขาด้วยสายตาเศร้า เหมือนกำลังอำลา แสงแดดยามเช้าเริ่มลอดผ่านกิ่งไม้ ตกกระทบใบหน้าของปิยะ แต่แทนที่จะอบอุ่น กลับทำให้เห็นบางอย่างที่ผิดปกติ เงาของเขาไม่มีบนพื้น วารีเบิกตากว้าง ปิยะเงาของนาย ปิยะก้มมองแล้วเงยหน้าขึ้นอย่างสงบ บางทีฉันอาจอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว เขาก้าวช้าๆไปยังหลุมศพของตัวเอง เจ้าทองดีเห่าขึ้นอีกครั้งเสียงเศร้าและอ้อยอิง วารีพยายามคว้าแขนเขาแต่คว้าได้เพียงอากาศ ร่างของเขาโปร่งใสขึ้นทุกขณะ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับหมอก เหลือเพียงเสียงลม และเสียงหอนยาวของสุนัขที่ยังคงภักดีต่อเจ้านาย วารีทรุดลงข้างหลุม น้ำตาไหลริน เธอมองชื่อบนป้ายไม้ด้วยหัวใจแตกสลาย แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่า ความจริงทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยแล้ว คืนนั้นมีคนมาที่สถานีตำรวจ บันทึกเสียงปริศนาและหลักฐานที่ผู้กองสมภพฝากไว้ ถูกส่งถึงมือหน่วยสอบสวนพิเศษ และชื่อของหัวหน้าสถานีก็ถูกเปิดเผยในที่สุด หลายเดือนต่อมา สุสานแห่งนั้นกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง หลุมศพของผู้กองสมภพและร้อยตำรวจโทปิยะ ถูกวางช่อดอกไม้สีขาวไว้เคียงกันเสมอ ทุกค่ำคืน เจ้าทองดีจะนั่งเฝ้าระหว่างหลุมทั้งสอง มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว และเห่าขึ้นเบาๆราวกับกำลังพูดกับใครบางคนที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงลมพัดพาใบไม้ไหว คล้ายเสียงกระซิบของผู้ที่จากไป ขอบใจนะเจ้าทองดี เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ตำนานของสุนัขผู้ซื่อสัตย์และความจริงในสุสานยังคงถูกเล่าขานต่อไปในหมู่ชาวบ้าน ว่าในคืนหมอกจัด มักมีเสียงเห่าดังขึ้นข้างหลุมศพของผู้กองสมภพเสมอ เสียงที่ไม่มีวันเงียบ จนกว่าความยุติธรรมจะคงอยู่ตลอดกาล